สวัสดีค่ะ MALI TAROT ขอสวัสดีนี่เป็นคลิปราศีมังกร มังกรในเดือนกรกฎา เป็นเดือนใหม่ ปี 64 มังกรที่ เกิดในเดือน ไม่ใช่สิ เกิดในวันที่ 14 มกราถึง 14 กุมภานะคะ เรื่องของงาน เรื่องของสุขภาพ และก็ความรักของชาวมังกร ทั้งหมดในคลิปนี้ มาว่าราศีมังกร ที่เป็น 10 เหรียญค่ะ ยินดีด้วยชาวมังกร 10 เหรียญ มังกรจะได้รับโชคลาภ ได้รับอำนาจและวาสนา มังกรบางท่านนี่ เกียรติยศชื่อเสียงนี่คือมาอันดับหนึ่ง การงานนี่คือได้รับการยอมรับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ คือความสามารถนี่จะโดดเด่นกว่าคนอื่น คือทำอะไรนี่เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นดีเห็นงาม คือถ้ามีการสอบนี่ก็ วินวินเลยอะ ได้แน่นอน การสอบการแข่งขัน เพราะมันมี7ไม้ขึ้นเนาะ การสอบการแข่งขันนี่คือชนะแน่นอน ไม่ว่าจะเข้าไปแข่งอะไรกับใครที่ไหน จะได้รับ ในสิ่งที่มังกรต้องการ ไปแข่งอะไรกับใครเขาอะคือได้แน่นอน อย่างน้อยก็ติดโผและเข้าตากรรมการ คือเป็นช่วงที่ ชื่อเสียงนี่คือ ดีมาก ดีมาก ดีมากเลย 10 เหรียญนี่ คือได้ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน คือบางท่านนี่คือได้รับการเงินก้อนโต เป็นมรดกก็ได้ เป็นมรดกก็ได้ เป็นโชคลาภจากการเสี่ยงก็ได้ หรือบางท่านนี่ต้องบอกว่า10ดาบเนี่ยมันเป็น ขออภัยนะคะ ต้องบอกว่า10เหรียญ บางท่านนี่10เหรียญนี่คือ มีคู่ที่ร่ำรวยมาก มังกรบางท่านนี่ คู่ฐานะดีมาก คู่เป็นเศรษฐี คือพอตบพอแต่งไปแล้วทำให้ ชีวิตมันพลิกผัน เปลี่ยนแปลงไป ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะว่าคู่ชีวิตดีก็จะทำให้ชาวมังกรมีชีวิตที่ มีความสุขสมหวังทุกประการประมาณแบบนั้นนะคะ ดังนั้นการเงินจะพุ่งเข้าหาชาวมังกรในเดือนกรกฎาคม เพราะมัน เป็นไพ่ที่ มีดวงดีในเรื่องของการเงินแล้วก็ เป็นช่วงที่ดวงชะตาขึ้นและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่ ขี้สงสาร เป็นคนที่ชอบทำบุญ ถ้าไม่ใช่ตามนี้นะคือชอบช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจที่ คิดถึงคนอื่น เป็นที่พึ่งให้คนอื่น คือมีอะไรชอบช่วยเหลือคนว่าอย่างนั้นน่ะ เป็นคนใจกว้าง ชาวมังกร คืออะไรที่ ไม่เหลือบากกว่าแรงแล้วช่วย และมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆ ต่อสังคมหรือ ช่วยเหลือผู้คนที่แบบตกทุกข์ได้ยากอ่ะ ประมาณแบบนี้อ่ะ เป็นคนใจบุญสุนทานนะชาวมังกร ก็มันก็เลยทำให้ ชาวมังกรเนี่ย คือมีบุญจากการเสียสละบุญที่กระทำความดี เป็นที่พึ่งให้คนอื่นนี่ King of Swords เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ด้วย ใจใหญ่ใจกว้าง เป็นเหมือนผู้นำครอบครัว เป็นเหมือนผู้นำ ในองค์กรในงานในธุรกิจที่ตนเองทำ คือจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับ ทุกคน ตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ ต้องจัดการงานทุกอย่าง ต้องคอยดูแลบริวารด้วยนะ บริวารบางทีบางอย่างเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมเขาตัดสินใจไม่ได้ ต้องให้ชาวมังกร ช่วยเหลือ ต้องให้ ชาวมังกรเข้าไปวางแผน เข้าไปช่วยดู คือ นะ มีข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย King เหรียญ King Pentacles จะช่วยสนับสนุนการงานของชาวมังกร King Pentacles นี่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีที่ เป็น back ให้ชาวมังกรอยู่ เป็นคนที่คอย support ชาวมังกรอยู่ในเรื่องของงาน บางคนก็ support ในเรื่องของการเงิน มันเป็นช่วงชีวิตที่ดวงชะตาดีนะของชาวมังกร ดวงชะตา ขึ้นจากผลบุญหรือวาสนาหรือ ทั้งบุญเก่าบุญใหม่ เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ เป็นคนจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจบุญสุนทาน ดังนั้นเนี่ยมังกรจึงมีโชคลาภการเงินที่ปังมาก ทำอะไรมันก็ คือชีวิตมันดีอะ ชีวิตดี การเงินดี มีความคิดที่เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน นี่ไงอย่างที่บอก Queen of Cups เป็นที่พึ่งให้คนอื่น ดูแลคนอื่นดี บางที ก็เครียด เครียดจาก การงานด้วย เครียดจากบริวารในช่วงของเดือนกรกฎา อาจจะมีบริวารที่ทำให้ อึดอัดหรือทำให้กุ้มอกกุ้มใจ มันมีปัญหาแล้วเราจะต้องคอยไปเคลียร์ไปจัดการให้ ไม่จบไม่สิ้น ปัญหาเก่าไปปัญหาใหม่มา บางทีก็ไม่ใช่ปัญหาของตัวเอง มังกรจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับบริวารที่ต้องไปคอยแบบ ปัดกวาดเช็ดถูเรื่องราวของพวกบริวารนี่แหละ ต้องคอยไปจัดการ คือไม่อย่างนั้นก็ไม่จบ คือสร้างปัญหามา เรื่อยๆ จะมีโจทย์มาให้ได้แก้ไข นะ นี่ไง มันเป็นสามดาบ ปัญหาจากบริวาร ปัญหาความจุกจิกวุ่นวาย เว่นเวอร์ เดี๋ยวนู่นหาย เดี๋ยวนี่มีปัญหา เดี๋ยวทะเลาะกัน เดี๋ยว ไม่เข้าใจกัน หรืออะไรก็ตามเหตุการณ์ที่ มังกรต้องไปแก้ไขอะ แก้ไขเรื่องคนอื่นทั้งนั้นเลย เพราะเรายังไงล่ะ เราเหมือนเป็นผู้นำอะ เหมือนเป็นหัวหน้าใหญ่ เหมือนเป็นคนที่ ต้องคอยควบคุมอะ ถ้าไม่ควบคุมนี่คือวุ่นวายแน่นอน นะ มังกรระวังในเรื่องของการงานในช่วงของ เดือนกรกฎาให้ดี มันจะมีเรื่องเดือดร้อนจากบริวาร คือ คนรอบข้าง ที่ทำงานด้วยกันหรืออะไรเนี่ยมันจะ สร้างความวุ่นวายให้ จะมีความวุ่นวาย จะมีความยุ่งเหยิงในเรื่องของการงาน แต่ถามว่าจัดการได้ไหม จัดการได้ ไม่ได้วุ่นจนถึงแบบพังหรือว่าทำไม่ได้เลยนะ คือมันทำได้แต่ว่ามันจะยุ่งๆนิดหน่อย เรื่องนั้นมา เดี๋ยวเรื่องนี้มา เรื่องนี้มา โอ้โห แบบ สุมกันเข้าไปนะ สุมกันเข้าไปในหัวของชาวมังกรเนี่ย การเงินดี วาสนาดี ตำแหน่งหน้าที่การงานคือเป็นใหญ่เป็นโต แต่ต้องไปจัดการไอ้เรื่องหยุมหยิมจุกจิกของไอ้พวกบริวารที่มันแบบ นะ มันจะตีกันให้ได้อะไรแบบเนี้ย ประมาณแบบเนี้ย คือมันจะตีกันให้ได้ คือมันจะต้องวุ่นวายให้ได้ นะ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่ คือในที่ทำงานอะ บริวารไม่ถูกกันอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะต้องคอยไปจัดการอะ ไปเคลียร์ไปอะไร ระวังของหาย สามดาบนี่มังกรเรา นะ ต้องระวังของหาย ระวังของหายหาไม่เจอของมีค่าสูญหาย หรือว่าประเภทแบบรถเสีย จอดอยู่ดีๆ เขาก็มาแบบ ทำให้ มาเฉี่ยวมาทำอะไรให้รถมันได้ เป็นรอยเป็น คือมันจะต้องให้ได้เสียตังค์อะ หรือไม่ก็ จังหวะในเดือนกรกฎาอาจจะเสียกระทันหันซ่อมทีเป็นหมื่นๆอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเหตุการณ์จาก ความเจ็บป่วยอุบัติเหตุ ตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ ก็ ไม่ได้แปลว่า มังกรจะต้องเป็นทั้งหมด คือ ให้ระวังให้ใช้ชีวิตอย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ ประมาทในเรื่องของทรัพย์สินหรือการเดินทางหรืออะไรไม่ให้มัน ได้เสียได้ตกหล่นได้หายที่จะต้องได้เสียตังค์รวมไปถึงสุขภาพด้วยนะ สุขภาพนี่ระวังในเรื่องของบุตรหลานในเรื่องของบริวารบุตรหลานพ่อแม่ ที่ไม่ใช่ตนเองอาจจะเจ็บป่วย ที่จะต้องไปโรงพยาบาล ก็ระวังดูแลคนรอบข้างไว้ให้ดีนะชาวมังกร สุขภาพนี่ตนเองก็ ไม่ได้มีอะไรอะแต่มันจะเป็นคนรอบข้างที่จะเจ็บจะป่วยจะต้องเข้าโรงพยาบาลบางทีก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลผ่าตัดสามดาบนี่นะ หรือบางทีลูกเล็กเด็กแดงอะไรแบบ สะดุดหกล้มได้แผลได้เลือดอะไรอย่างนี้ ก็ระวังดูแลบริวารให้ดีเนาะ แต่ตัวชาวมังกรนี่คือสุขภาพดีมากไม่เจ็บไม่ป่วยรับโชครับลาภมีการเงินดี ชีวิตดี แต่ปัญหาที่จะต้องเข้าไปแก้ไขก็คือปัญหาของคนรอบข้าง มังกร นะความรับผิดชอบเยอะ เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยที่มันเป็น7เหรียญแล้วก็7ไม้ คือการงานดีแหละแต่มัน ในช่วงของเดือนกรกฎาคมก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะมีความวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายแบบ มาแบบ เป็นระลอกอะเป็นคลื่นอะมาแบบพลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาอีกมาอีกทีละลอกทีละรอกทำให้แบบสร้างความตื่นเต้นเนาะชีวิตก็จะมีสีสัน ให้ได้แบบชาวมังกรได้เหนื่อยเป็นพักๆนะ ถึงแม้ว่าการเงินจะดีการเงินจะปังทรัพย์สมบัติจะมากมายมีความสุขกับทรัพย์สมบัติ คือชาวมังกรเนี่ย ในเดือนกรกฎานี้อยากได้อะไรก็จะได้สมหวังนะ คือต้องการอะไรคือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพราะการเงินดีมากรวยมาก จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มังกรต้องการแล้วแบบ ทุ่มสุดตัวอาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่อาจจะเป็นรถคันใหม่ หรืออาจจะเป็นทองหยองเพชรนิลจินดาอะไรที่แบบ อยากจะได้นะในเดือนกรกฎาก็จะสมหวัง อยากได้อะไรคือเนรมิตได้เลย มังกรเป็นช่วงที่โชคชะตา มันดีดีนะ ดีเหลือเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองไปไหนนี่ ตัวของมังกรในเดือนนี้เนี่ยไม่มีอุปสรรค เพราะมี ไพ่พระสังฆราชนี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองโชคชะตา ไม่ให้ได้พบเจอกับอะไรที่ไม่ดีในชีวิต ตัวของชาวมังกรเองคือดวงดีมากๆมีสัมผัสที่6นะ ต้องบอกว่าตัวของชาวมังกรนี่ในเดือนนี้เนี่ย จะมีสัมผัสที่6จะมีลางบอกเหตุ จะมีอะไรสักอย่างมาบอก ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่ารู้สึกอะไรแล้ว มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นตามที่ชาวมังกรรู้สึก อย่ารู้สึกว่าถ้าไปทางนี้แล้วจะต้องเจออะไรที่มันดีๆมากกว่าที่จะไปอีกทางหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ มันจะมีเหมือนมีอะไรมาบอก มีการนับถือเทพเจ้า มีการนับถือ มี องค์เทพยดาหรือพระพุทธรูปหรือ เป็นเกจิอาจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ชาวมังกรเนี่ยจะรู้สึกศรัทธา จะรู้สึกศรัทธาแล้วก็ อาจจะมีการบนบานศาลกล่าว มีการขอพร มีการไปกราบไหว้ มีการ หรือบางทีแบบ ไปบนบานศาลกล่าวมาได้แล้ว แล้วก็มีการแก้บน มีการแก้บนให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ นะได้ลั่นวาจาอะไรออกไปแล้ว ได้เอ่ยอะไรออกไปแล้ว คือถ้าได้มาแล้วก็ไปแก้บนด้วย อย่างบนด้วย หัวหมูบนด้วย อะไรล่ะ เป็นดอกไม้เป็นไข่อะไรเนาะที่เขาจะนิยมกัน ก็อย่างเช่นเป็น อาจจะได้แล้ว อาจจะมีการบนว่าจะ สร้างนู่นสร้างนี่อะไรให้ก็ อย่าลืมนะคะ สิ่งที่บนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้วมันสำเร็จจงทำ ตามที่ได้เอ่ยวาจาได้ลั่นวาจาไว้ด้วย นะชีวิตของชาวมังกรจะได้ปังจะได้แบบรุ่งเรือง คือการพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบนบานศาลกล่าวเนี่ย เรื่องสัจจะเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราได้มาแล้วแล้วเราไม่ทำ ระวังให้ดี มันก็จะเกิดการหมด เกิดการสูญเสียกับโชคลาภที่เราได้มานะ การไป ไหว้ ถ้าขอพรมันก็จะอีกกรณีหนึ่ง แต่ถ้าการบนบาน ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรักชาวมังกรต้องบอกว่า ในบางท่านมีคู่ไม่ต่ำกว่า2คน ความรัก จะทำให้ เลือกไม่ได้ เพราะมันเป็นสามดาบ ไอ้ตัวนี้มันขึ้นนี่คือเลือกไม่ได้ ยังจัดการไม่ได้ด้วย มังกรนี่คือ เป็นช่วงที่มีคนให้ความสนใจ มีคนมาชอบพอ มาทั้งหลากหลายสาขาอาชีพ เป็นทั้ง อยู่ในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ มีทั้ง คุณวุฒิวัยวุฒิสูงกว่า เป็นแบบวัยรุ่นก็มี เป็นแบบรุ่นราวคราวเดียวกันก็มี บางคนนี่ ความรักนี่คือไม่ลงตัว ของชาวมังกร ไม่ลงตัวคือเลือกไม่ได้ก็ต้องไปแบบนี้ ความรักตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่า ซ้ายก็ดีขวาก็ดี คือเกิดการลังเลหรือ ความเจ้าชู้อันนี้ไม่ทราบได้นะจ๊ะของชาวมังกร หรือเนื้อหอมเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้ คือเป็นช่วงที่ตัดสินใจไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัดสินใจไม่ได้มันเป็นสามดาบ บางทีอาจจะต้องดำเนินชีวิตไปแบบนี้ อันนี้คือไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ก็คือแบบ บางทีมีการซุกซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นปัญหาคาราคาซังที่แบบ คนนึงอยากไป คนนึงอยากอยู่ พอคนนึงจะไปก็ดึงคนนึงไว้ คือล้างกันไปล้างกันมาก็เลยไม่จบไม่สิ้น มันก็ เลยความรักมันก็มี ก็คือมีหลายตัวเลือกอะ แล้วมันเลือกไม่ได้ ประมาณแบบนั้นอะ ไม่รู้จะทำยังไง พอความรักที่มันมีความผูกพันแล้วมันก็เลยตัดกันไม่ขาด แล้วมันก็เลือกไม่ได้ มันก็เลยต้องไปแบบนี้ จุดสิ้นสุดเหรอ ยังไม่มี ยังเป็นการต่อสู้กันไปแบบเนี้ย มันเป็นเจ็ดไม้ ก็เป็นความรักที่อาจจะสร้างความปวดหัวปวดสมองให้กับชาวมังกรพอสมควรนะ สำหรับคนที่เนื้อหอมมากๆ แล้วมีคนมา แล้วมัน อีลุงตุงนางวุ่นวาย เป็นสามดาบ ก็ นะ จะว่าเนื้อหอมก็เนื้อหอมนะ จะว่ายุ่งก็ยุ่งนะ ในเรื่องของความรัก เพราะ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมากเลยอะ แต่ถ้าต้องบอกว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า จริงๆอะ ตัวของชาวมังกรอะ ถามว่าจะตัดสินใจได้ไหม ตัดสินใจได้ บางคู่นี่มีถึงขั้นเกณฑ์ตกแต่งแต่งงานมั่นหมาย คือจับจองเป็นหลักเป็นฐาน คือ มั่นคง มั่นคงในความรัก คือบางท่านนี่ต้องบอกว่า มีครอบครัวแล้ว มีความรัก มีคู่ที่ดีแล้ว แต่ทีนี้มันมีคู่แทรกคู่ซ้อนขึ้นมาเนาะ ยังไงล่ะเนี่ย มันเป็นวิบากกรรมไหม หรือว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือพรหมลิขิต บางคนมีคู่แล้วนะ ของชาวมังกรก็มีเรื่องรักซ้อนรักแทรกเข้ามา นะ วุ่นวายดีเหมือนกันเนาะ วุ่นวายหรือสนุกอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะ แต่ว่า รับประกันเลยว่าวุ่นวายแน่นอนในเรื่องของความรักนะ ก็ ตัดสินใจแล้วก็เลือกให้ดีนะ เหนื่อยนะ ความรักที่มี หลายๆคน มัน ก็อย่างว่านะ ใครที่มีคนคุยเยอะๆ ก็ ในช่วงของเดือนกรกฎานี้ก็คือบอกเลยว่ายังไม่ลงตัวหรอก ก็ยังปวดหัวกับเรื่องความรักนั่นแหละ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็อย่างที่บอกก็คือ ตัวของมังกรเองไม่ได้มีอะไรที่จะ เจ็บป่วยด้วย เรื่องที่หนักหนาสาหัส แต่มันจะเป็นเรื่องของบุตรบริวาร คนรอบข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ผู้ปกครอง คนแก่คนเฒ่า ก็ ถ้า คอยเช็คคอย สอบถามกันให้ดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ เพราะสามดาบนี่บางที จะต้อง ไปหาหมอแล้วก็อาจจะมีการผ่าตัดหรือนอนโรงพยาบาล ก็ถ้าเราดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆ ก็ ป้องกัน ดูแลร่างกายกันให้ดีมันก็จะไม่เกิดขึ้น ก็อย่าประมาท แล้วก็การใช้ชีวิตในเรื่องของความพอเพียง The Hierophant นี่เป็นเรื่องของ รวยก็จริงนะ มังกรรวยก็จริง มีทรัพย์สมบัติมากก็จริง แต่ การใช้ชีวิตในสถานการณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมจะต้องอยู่บนความพอเพียง พอเหมาะพอดี ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม นี่คือดวงชะตาชีวิตของชาวมังกรที่ ถ้า อยู่บนความพอเพียง อยู่บนความพอดีในสิ่งที่ตนเองมี พอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น ชาวมังกรจะมีความสุขมากกับครอบครัวกับการงานและการเงินที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ตนเองได้ นะ ชีวิตมันก็จะสมบูรณ์แบบ นี่ก็เป็น ดวงของชาวมังกรในเดือนกรกฎาคม ที่ จะว่ามีความสุขก็มีความสุข จะว่ารวยก็รวย จะว่ายุ่งกับเรื่องของคนอื่นก็ยุ่งนะ ทั้งรวยทั้งยุ่ง ทั้งวุ่นวุ่นกับการงาน การงานก็อาจจะแบบวุ่นวุ่นหน่อย แต่มีความสำเร็จ มีความสมหวัง เพราะมังกรมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต มีเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์การเงินที่มั่นคง ในชีวิต King Pentacles นี่คือแบบบอกเลยรวยมากชาวมังกร ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กับแม่หมอมะลินะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณตั้งแต่วันแรกจนถึงณวันนี้คลิปของเดือนกรกฎาคมขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ